สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้คุณแม่ทำอะไรครับ
วันนี้เราจะทำขนมจีนน้ำยาไก่บ้านกันค่ะโอ้วันนี้ลวกมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ไหน คืออะไรนี่
แหม ผักลวกมาแล้ว อันนี้จะเป็นแครอทลว้กมาก่อนนะคะ
โอ แครอทเนาะเพิ่มสีสันเนาะแม่
ใช่ใช่ใช่อันนี้เบต้าแคโรทีนนะคะ
อันนี้เป็นอะไร
แล้วก็ ตอนนี้จะมีกะหล่ำหั่นฝอย อันนี้จะเป็นถั่วงอกค่ะถั่วงอก จะมีผักชีลาว
ผักชีลาว
มีแต ง มีถั่วฝักยาว แล้วก็มี
สะเดาใช่ไหม
สะเดานะคะสะเดาสะเดาแล้วก็นี่วันนี้เด็ดๆเลยนะคะ
โอ้สะเดา
วันนี้มีแต่เด็ดๆนะคะ อันนี้เป็นมันละขี้นกลูกโตๆเลยนะคะ
หนูลูกใหญ่มากเพิ่งเคยเห็นเนาะแม่
อืมเป็นตะขมแท้
<laughs>
ถั่วพูด้วยนิดหน่อยนะคะถั่วพู
ถั่วพู มีมะเขือไหม
ก็ผักประมาณนี้
มะเขือเปราะด้วยเนาะ
มะเขือเปราะมะเขือเปราะค่ะลูก
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นขนมจีน นี่กระชายหัวโตๆเลยนะคะ กระชายสวยสวยลูก
ไหนไหน
นี่
โอ้กระชายสวยเนาะ
กระชาย กระชายสวยมาก
แล้วก็เป็นอะไรถั่วงอกเนาะแม่
ใช่ใช่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพริกแกง
พริกแกงเนาะของใคร
เห็นไหมคะลูก พริกแกงของกะไหวพริกแกงนะคะ
โอ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
้
ที่ส่งพริกแกงปักใต้มาให้น้องนิวนะคะ ก็เมื่อวานเพิ่งส่งมานะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น
มีพริกแกงอะไรบ้างแม่
ตอนนี้มีพริกแกงอะไรลูก อันนี้พริกแกงส้ม นี่ อันนี้พริกแกงส้มนะคะ
แกงส้ม แกงส้มนะครับก็จะเขียนไว้เลยเนาะ
อันนี้จะเป็นพริกแกงส้ม ใช่ อันนี้จะเป็นพริกแกง
พริกแกงน้ำขนมจีน
น้ำยาขนมจีนอ่า เห็นอยู่ใช่ไหม เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีนี่นะคะแกงไตปลา
เห็นอยู่ครับ อะไรนะเคยเหรอโอ้แกงไตปลา
แกงไตปลา โอ้ยพ่อชอบมากเลยนะคะ คุณกิชอบทานมากนะคะ แกงไตปลา แล้วก็
ไหน
ที่ขาดไม่ได้อีกก็คือกะปิ
กะปิ
อันนี้เป็นกะปินะคะ หรือว่าเขาเรียก
เขาซีนมาดีเนาะ
เขาเรียกว่ายังไงลูกเคย
เคย
โอเค
บรรยากาศมาดีมากเลยนะครับ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับร้าน เอ่อกะไหวนะคะ ร้านไหนชื่อพี่คนที่ส่งมาให้ ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำพริกแกงใต้ของร้านกะไหวพริกแกงนะคะ นี่พี่มง มีเบอร์โทรนะคะมีเบอร์โทรสามารถสั่งได้นะคะ
เบอร์โทร
เห็นไหมคะ
ก็เป็นเฟซบุ๊กเนาะแม่
ใช่ใช่มี Facebook มีเอ่อเบอร์โทรนะคะ
อันนี้เขาเรียกเครื่องหมายอะไรเหรอนี่สีเขียวนี่
ตัวไหนคะ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายฮาลาลนะคะ
เขียว
มีฮาลาลด้วย อ่า มีฮาลาลด้วยนะคะ
ก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ อ่าฮะ ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาของ พี่กะไหวนะคะกะไหวพริกแกง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำยาขนมจีน ไก่บ้านด้วยพริกแกง น้ำยาขนมจีนกะไหวนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผ่านคลิปนี้ด้วยนะคะ ที่ส่งพริกแกงมาให้น้องนิวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำแล้วก็เดี๋ยวได้ลองชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
คร
ตอนันี้ก็ยังมีเครื่องเคียงวันนี้ผักเครื่องเคียงเยอะนะคะ
บ
เดี๋ยวเรามารอดูหน้าตากันเนาะว่า ขนมจีนน้ำยากะทิไก่วันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอ
อี พี สอง
เดี๋ยวรอตามกันที่คลิปต่อไปนะคะ
อีพีสองเนาะ
ใช่ใช่อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะคะสำหรับขนมจีนน้ำยาเนาะใช่ไหมพี่หมงพี่หมงให้ทำเป็นอี
ใช่ครับ
พี หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อี พี สองกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ